เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอัปเดตมาใหม่นะฮะผลปีศาจใหม่ผลซือเนะซือเนะนะฮะราคาเท่าไหร่ว่าจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนเอ่อร้านค้าผลซือเนะซือเนะนะฮะราคาอยู่ที่เอ่อมันดูตรงนี้ไม่ได้อะแต่ว่าถ้าเป็น Robux นะฮะมันจะอยู่ที่ สี่พัน Robux นะตอนนี้นะครับแพงมากและเป็นผลแรกนะฮะที่แพงกว่าผลเสือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากัน ไหนดูซิ เอ้ามันไม่บอกราคา <laughs> โอเคน่าจะประมาณเอ่อผลเสืออยู่ที่ห้าล้านเนาะผลซือเนะเนี่ยน่าจะอยู่ที่ เจ็ด หก เจ็ด ล้านแหละผมคิดว่านะโอเคสำหรับวันนี้นะครับมันจะเป็นศึกตัดสินนะฮะระหว่างผมกับเพื่อนเลวครับความแค้นของเราทั้งสองคนนะฮะมาถึงจุดสุดท้ายแล้ววันนี้จะเป็นวันตัดสินครับเพราะว่าผมได้ผลคิสเนะมานะฮะผมตั้งใจจะเอามาโค่นล้มผู้ใช้ผลเสือครับเพื่อนเลวเนี่ยเขาใช้ผลเสือไงเราจะทำให้เขารู้ว่าผลเสือนะฮะมันมีผลใหม่ที่สามารถโค่นล้มผลเสือได้แล้วนะครับพิมพ์อะไรวะเนี่ยเช้าว่ะรอลากงอกแล้วเมื่อไหร่จะออกเซฟวะโอเคปะเพื่อนเร็วเขารอแล้วผมก็อยากจะซัดเขาเต็มที่แล้วเขาอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงมาแล้วมาแล้ว มึงว่าไงนะตอนคุยกันเดี๋ยวแพ้ยุบแคนปะมึงเตรียมใจกดยุบแคนยัง ได้เลยได้เลยโอ้ยคิดถึงเพื่อนเลวอ่ะไม่ได้เจอกันนานนะฮะคิดถึงจังเลยฮะโอ้ดูตอนนี้ก็รู้แล้วว่าราศีใครจับนะครับดูราศีผมดิโอ้โหจิ้งจอกสามหางท่านผู้ชมครับเขาไม่มีอะไรจะพิมพ์คุยกับเราเหรอหมากระจอกจะสู้ราชันเสือได้เหรอมันแค่แมวครับไม่ใช่เสือครับมันเป็นแค่แมวชื่อผลก็บอกอยู่ผลเนโกะเนโกะอ่ะเอาเลยไหมล่ะสองในสามยังไงวะสองในสามก็คือชนะสองครั้งก็คือชนะเลยใช่ไหมอ๋อโอเค โอเคแพ้ยุบแคนอ๋อได้เลยพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังฮาคิเปิดแล้วอ่าผลเสือดูดิว่าเขาใช้อะไรบัตรแวมไพร์ครับผลเสือดาบโยรุจิต้าบุกอืมโอเค ให้มันเป็นศึกสุดท้ายแพ้ไม่อ้างอ่าโอเค งั้นก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮียหลอยวะหลอยวะ
Oh no!
หลอยวะ หลอยวะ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  หลอยวะหลอยวะ แม่งหลอย หลอยจัดเลยหลอยจัดเลยหลอยจัดเลย เดี๋ยววะ ไปไปไหนละไปไหนละ อือหือหลอยจัดเลยอุ้ยตายเร็วเกิน แตกง่ายเกินนะครับอุ้ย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 อะไรครับเนี่ยผลเสือในตำนานเอาแล้วเอาแล้ว กลัวไม่สูสี เหี้ยแตกง่ายเกินต่อเลยไหมเปิด วี พี ครับเปิด วี พี ครับไอเปิด พี พี เปิด วี พี อะไรล่ะ โอเค ป๊บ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 เร็วครับเร็วครับเร็วครับหลบครับหลบครับอุ้ยโดน หลบครับหลบครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ หลบเลยครับหลบเลยครับ อือหือ วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนโอ้โหเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้อะไรครับเนี่ยจบเร็วเกินจบเร็วเกินไปแล้วจบเร็วเกินไปแล้ว อือหือ มันต้องนานๆแบบนี้สิต้องนานๆแบบนี้สิต้องนานๆแบบนี้เอาจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะตายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างเผ่า v สี่เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาด้วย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  ป๊อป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 เล่นลิ้นเล่นลิ้นป๊อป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  เฮ้ยป๊อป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  ป๊อปป๊อปป๊อปเล่นลิ้นป๊อป ตามไม่ทัน ตามไม่ทันแล้วแปลงร่าง เอ้ย เอ้ยมาควันควันปุ๊บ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 เอาหนีหนีทุกคนครับเสือหนีหมาครับเสือหนีหมาครับอู้ปุ๊บปุ๊บ โอ้ตายกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ปู้ ปู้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  ปู้ปู้ จุ๊บอืมมา ติดเล่นติดเล่นติดติดเล่นเยอะไปหน่อยโทษที เออโอ้โห โอ้โห ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อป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  ไล่ขวัดไล่ควัน เออไล่ถึงลุมถึง ลุมถึง ลุมถึงลุมถึงเลยอือหืออือหือ เฮ้ยผมกลับร่างเป็นคนแล้วว่ะเฮ้ยพลังหมดลืมไปโอ้โหติดเล่นเย้ยติดเล่นเกินเออโอ้ยตีละแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอือ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บโอ้ย เออนี่นะ จะป๊อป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 เอ้ยโอ้ไม่โดน เฮ้ย ป๊อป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  หนีก่อนหนีก่อน อืม อืม โอ้ โอ้ย เออ ตายแล้วผมติดเล่นเกินไปท่านผู้ชมครับเออ เออ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเย้ย โอ้ แม่งผมติดเล่นนะตอนช่วงแรกผมเอาจริงนะเอาใหม่มาก็หนึ่งหนึ่งแหละหนึ่งเท่าแล้วแหละเออหนึ่งเท่าแล้วแหละโธ่เมื่อกี้นี่ติดเล่นครับเมื่อกี้นี่ติดเล่น เอารีตัวละครเฉยเลย มา โอ้โห อืมอืม อืม อืมไอเสือมันคำรามเสือมันคำรามท่านผู้ชม เสือมันคำรามเสือมันคำราม อืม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 เอาเอานิ่ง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 ทำไมนิ่งทำไมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาท่าที่ไป อ่าเรียบร้อย เฮ้ยสู้ยากจริงๆ เพิ่งเล่นวันแรกนะฮะน่าจะยังไม่ชินมือเท่าไหร่ คืออะไรอะครับไปไหนอะครับไปไหนอะเอาเปิดแล้วเหรอ ไม่เข็ดเหรอ ไปไหน คุยคุยคุยอะไรคุยอะไรครับมีอะไรต้องคุยกันอีกครับตามสัญญาอ๋อจะยุบแคนเหรอไม่จำเป็นแล้วมั้งเหลืออยู่คนเดียวแล้วอะชนะต้องยุบแคนเอาใช่เหรอใช่เหรอครับฮะ อย่างนั้นเหรอมันคืออย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอ แมนแมน ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่แล้วแพ้ก็ยอมรับยุบแล้วลูกผู้ชายพอโอ้โห สรุปแพ้ยุบแคนหรือว่าชนะยุบแคนครับเนี่ยโอ้ หล่อปะ งั้นงั้นนะครับอืมงั้นงั้นแหละอืมงั้นงั้นนะครับเท่ากับเราจบกันยังเอาอยากจบปะล่ะอยากจบไหมล่ะครับอืมอยากจบก็จบครับใช่อยากจบก็จบอยากตก <laughs> อยากตบมากกว่าดิอ้าว เอาเอาเอาอยากตบวะซึนจบก็จบอ๋อโอเค โอเค โอ้โหเป็นไงแพ้ผมไงพอแพ้ผมแล้วก็แบบอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ไงก็เลยแบบโอ๊ยขอขอจบนะฮะเออไม่ขอมีเรื่องนะฮะเราตีกันนานเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมาตอนไหนเนี่ย มีจิ้งจอกอีกตัวโผล่มาว่ะหมาป่าสองตัวนี่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะมีอะไรจะบอกมึงมานานแล้วว่าไงครับว่าไงครับจะบอกอะไรครับต้นเหตุที่ทำให้กูเกลียดมึงคือข้าวหุงอ้าวอ้าวอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกถ้ามึงอยากรู้ความจริงถามดูเอาถามดูเอาถามดูเอาถามดูเดี๋ยวถามถามเพราะอะไรทำไมถึงได้เกลียดกันเพราะอะไรบอกมา ฉันมีผัวสิบคนแล้ว อะไรวะเล่นมุกอะไรกันวะเนี่ย อะไรวะ อะไร อะไรครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสุ่มผลก่อนสุ่มผลก่อนปิดคลิปท่านผู้ชมครับ เขาเล่นมุกอะไรกันวะ ดูผลที่ได้ดิโอ้ยเสียดายเงินเฮ้ยหมาหมาสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเป็นอย่างไรกันบ้างผลใหม่มีใครชอบหรือเปล่านะฮะและเพื่อนๆคิดว่าผลใหม่กับผลเสือเนี่ยผลไหนโหดกว่ากันนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ